อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้นะครับผมมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหม้อแปลงกันสักหน่อยนะครับนะอาจจะแปลกแหวกแนวสักหน่อยนะครับ คลิปนี้ลูกค้าส่ง <coughs> หม้อแปลงมานะครับเป็นหม้อแปลงรุ่น เก้าสิบหก โวลต์นะครับนะลูกค้าเห็นมันหลายขดแล้วก็สองฝั่งนะครับก็เลยส่งมาให้เช็คหน่อยว่ามันสามารถดัดแปลงให้ใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์ได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคหม้อแปลงกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงของ Inverter อย่างที่บอกเป็นระบบ เก้าสิบหก โวลต์นะครับสเปคหม้อแปลงนะครับสเปคหม้อแปลงเดิมๆนะครับเห็นไหมศูนย์ ศูนย์นะครับห้าสิบสอง โวลต์นะครับตรงนี้นะเป็นปฐมภูมินะศูนย์บวกกับห้าสิบสองนะครับส่วนทุติยภูมิขาออกนะครับศูนย์ก็สองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดานะครับซึ่งถ้าใช้กับระบบ เก้าสิบหก โวลต์มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับหม้อแปลงก็ห้าสิบกว่าโวลต์หกสิบกว่าโวลต์ก็ใช้ได้หมดนะครับแต่การที่ถ้าจะมาใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์หม้อแปลง ห้าสิบสอง โวลต์มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าจะใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์ต้องเป็นหม้อแปลงราวๆอ่ายี่สิบกว่าโวลต์ถึงสามสิบกว่าโวลต์นิดๆนะครับถึงจะใช้ได้นะครับทีนี้อ่าอันนี้นะครับลูกค้าก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วแต่นะครับการลูกค้าบอกว่าเห็นมันหลายขดนะครับมันอาจจะอนุกรมกันอยู่นะครับเราจะเอามาขนานให้มันกลายเป็นระบบ สี่สิบแปด ได้ไหมนะครับอ่าผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับตอนแรกลูกค้าจะให้แนะนำให้อ่าลูกค้าจะทำเองนั่นแหละแต่ขดมันซับซ้อนขดมันเยอะนะครับส่งรูปมาให้ดูมันไม่เพียงพอนะครับผมก็เลยให้ลูกค้าส่งมาทั้งลูกเลยแบบนี้นะครับหนักมากตัวนี้หลายกิโลนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลได้ลูกใหญ่มากนะครับทีนี้นะครับจากการดูจากการดูแกะกาวออกจากการดูนะครับจากการสังเกตการพันขดหม้อแปลงนะครับผมก็แกะวงจรออกมาได้ประมาณนี้นะครับอ่าเราจะมาดูทีละอ่าขดกันเอาที่ง่ายก่อนก็คือทุติยภูมิขาออกนะครับอ่าเห็นไหมมันจะมีอ่าขดลวดทั้งหมดสี่ขดก็คือนี่นะครับหนึ่ง สองนะครับสามแล้วก็สี่นะครับขดภายนอกนะหนึ่ง สอง สาม สี่จากการดูวงจรแล้วนะครับมันอ่าอนุกรมแล้วก็ขนานกันนะครับอนุกรมกันสองขดนะครับเห็นไหมวืบมาพันมานะครับอันนี้ก็คือหนึ่งขดนะพันมาปุ๊บนะครับมา center tap แล้วก็อ่าพันอีกหนึ่งขดนะครับเห็นไหมนี่ก็จะเป็นชุดหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับพันมาปุ๊บหนึ่งขดเอามา center tap แล้วก็พันอีกหนึ่งขดออกมาแล้วก็สองชุดนี้มาขนานกันนะครับจะเห็นได้ดังรูปตรงนี้เห็นไหม สายตรงนี้คือขาออกนะครับนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบขาออกเห็นไหมมันมีสองเส้นนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันมีไฟสองชุดนะครับนี่เห็นไหมอ่าก็ดูตามนี้ได้เลยมันก็พันปุ๊บนะครับ ขดชุดที่หนึ่งก็พันปุ๊บนะครับแล้วก็ center tap ก็อยู่นี่ นี่เห็นไหม นี่ center tap ก็อยู่นี่นะครับแล้วก็ข้ามไปพันที่อ่า สายมันจะแข็งหน่อยข้ามไปพันขดนี้ปุ๊บออกมานะครับก็เป็นสายชุดที่สองนะครับเห็นไหมทีนี้อีกชุดหนึ่งนี่ไล่ตามสายมาเลยปุ๊บมานี่ อ่ามาพันขดนี้นะครับเห็นไหมพันขดนี้ก็ข้ามมา center tap จุดนี้เราก็ข้ามไปพันขดนู้นออกไปเป็นเส้นที่สองก็คือเส้นนี้ ออกมาจุดนี้นะครับนี่เห็นไหมก็ตามวงจรเลยนะครับชุดหนึ่งอ่า center tap ข้ามไปนะครับแล้วก็สองชุดนี้มารวมกันนะครับเห็นไหม นี่คือ output นะครับมีแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะแต่ทีนี้ input ล่ะนะครับปฐมภูมิมันจะมีสี่ขดเหมือนกันแต่จะเห็นได้ว่าจากวงจรเห็นไหม นะครับ มันขนานกันทั้งหมดสี่ชุดเลยนะครับนี่เห็นไหมจุดนี้นะครับพันปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปขนานกับจุดนี้แล้วก็พันอีกออกมาจุดนี้ สรุปมันขนานกันหมดเลยมันไม่มีจุดไหนที่เป็นอนุกรมเพราะฉะนั้นแล้วก็หมายความว่านะครับ ขดแต่ละขดเนี่ยอ่าเอาเอาตรงนี้ง่ายๆก่อนนะครับ ขดออกมันสองร้อย ยี่สิบโวลต์ นะครับขดออกมันสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ตรงนี้มันเป็นสองขดเพราะฉะนั้นแต่ละขดก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์ บวกกับหนึ่งร้อย สิบโวลต์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์เห็นไหม นะครับ แต่ละขดมันหนึ่งร้อยสิบโวลต์มา อนุกรมกันนะครับมันก็กลายเป็นแต่ละชุดเนี่ยมันจะสองร้อย ยี่สิบโวลต์นะครับ นะอันนี้เข้าใจนะนะครับมันมีการอนุกรมกันอยู่จากหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับสองขดอนุกรมกันก็เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์อ่าหนึ่งชุดทีนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันหนึ่งร้อยสิบโวลต์บวกหนึ่งร้อยสิบโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบแล้วก็มารวมกันกับชุดนี้เห็นไหมมันรวมกันสี่ขดนะครับมีทั้งขนานแล้วก็เอาไอเอ่อมีทั้งอนุกรมแล้วก็ไปขนานกันเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์ให้มากขึ้น นะครับตรงนี้อ่ามันมีการอนุกรมกันมี center tap นะครับเห็นไหม แต่ขดขด input ล่ะนะครับมันไม่มี center tap เห็นไหม มันเป็นการพัน มันเป็นการพันขดแบบตรงๆเลยนะครับแล้วเอาทุกขดสี่ขดเนี่ยไปขนานกันจะเห็นสายตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับสายมันมีสี่เส้นนั่นก็หมายความว่าเส้นละขดนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับถ้าใครดูเป็นดูหม้อแปลงเป็นดูแค่สายนี้ก็รู้แล้วนะครับนี่เห็นไหมสี่เส้น นะถ้าใครชำนาญเรื่องหม้อแปลง มีสี่ขดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับปฐมภูมินะครับ ถ้าใครชำนาญเรื่องหม้อแปลงดูสี่ขดแล้วมีสี่สายแบบนี้รู้เลยนะครับว่าเป็น ขนานล้วนนะครับแต่ถ้าสายมันอาจจะสองเส้นนะครับมีสองเส้นแต่เป็นเส้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นมีขนานมีอนุกรมนะครับแต่ตรงนี้คือขนานล้วนเลยนะครับมีสี่เส้น อ่านี่เห็นไหมดูในนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับมันลึกลับซับซ้อนแต่ก็พันมานะครับเส้นหนึ่งนะครับอ่ายกตัวอย่างให้ดูสักชุดแล้วกันนะครับ เส้นนี้นะครับพันมาปึ๊บข้อนี้พันปึ๊บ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  แล้วก็ออกไปแล้วก็ไปเส้นนี้เลยนะครับเส้นนี้เป็นสายที่จะไปเข้าชุดบอร์ด นะครับสายที่จะเอาไปเข้าชุดบอร์ดขับหม้อแปลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันไม่สามารถทำเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับเนื่องจากว่า มัน มันเป็นการขนาน นะครับห้า ห้าสิบสอง โวลต์ ห้าสิบสอง โวลต์ สรุปนะครับทุกขดก็คือห้าสิบสองโวลต์หมดเลยนะครับแล้วเขาไปขนานกันเพื่อทนกระแสให้มากขึ้นเพื่อที่จะขับโหลดขนาดตัวนี้รู้สึกจะห้ากิโลวัตต์นะครับ ห้าเค น่าจะเป็น วี เอ ไม่ใช่วัตต์นะ ห้า เค วี เอ นะครับตัวนี้เก้าสิบหกโวลต์เพราะฉะนั้นนะครับหม้อแปลงลูกนี้นะครับไม่สามารถทำเป็น ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับขดเขาพันมา ห้าสิบสอง โวลต์แล้วนะครับไม่สามารถ เอาไปทำยังไงก็ไม่สามารถทำได้นอกเสียจากว่าจะพันใหม่นะครับหรือพันใหม่นะ ก็ถ้าจะรื้อพันใหม่ก็ซื้อลูกใหม่ดีกว่านะครับลูกนี้ก็ขายไปแล้วก็ไปซื้อลูกใหม่น่าจะดีกว่านะ นะครับก็ชัดเจนนะนะครับ อ่านะครับไม่สามารถทำได้มันเห็นไหมมันไม่มี center tap นะครับมันไม่ได้อนุกรมกันนะครับปฐมภูมิมันขนานล้วนเลยนะครับขดละห้าสิบสอง ห้าสิบสอง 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 สี่ชุดนะครับขนานกัน นะครับ นะก็จบนะนะครับชุดนี้นะครับสรุปก็ไม่สามารถทำสี่สิบแปดโวลต์ได้ นะครับเห็นไหมนะครับขนานกันทุกชุดเลยโอเคนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมหรืออผู้ที่สนใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ